อยากกินอเมริกาโน่ร้อนแต่เป็นลักษณะแบบไนโตรครับ คราวนี้เนี่ยการทำไนโตรปกติต้องมีแบบพวกวิปปิ้งครีมแก๊สวิปหรือว่าเครื่องทำไนโตร แต่ว่าในสูตรนี้เนี่ยใช้แค่เครื่องชงกาแฟแล้วก็มีแค่ท่อ steam นมเท่านั้นครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำกาแฟที่มีชื่อว่าแอโร่กาโน่ครับ ซึ่งเป็นเมนูกาแฟร้อนที่มีลักษณะโฟมนุ่มๆ เป็น creamy creamy เหมือนกับไนโตรนั่นเองครับ สูตรการทำก็ง่ายมากเลย เพียงสกัดช็อตเอสเปรสโซ่ออกมาเป็น double shot ครับ ซึ่งวันนี้ผมจะใช้ตัวกาแฟอยู่ที่ 20 กรัม แล้วก็จะดึงปริมาณน้ำออกมาอยู่ที่ 60 ml ครับ เราก็จะยังไม่เสิร์ฟเนาะ ใช้เป็น pitcher แบบนี้ครับ ใส่กาแฟลงไปเลย นี่นะครับ เทคนิคของเขาเนี่ยคือเขาใช้แค่น้ำแข็งครับทุกคน การใช้น้ำแข็งเนี่ยจริงๆเนี่ยเราต้องดูแก้วเราเสิร์ฟด้วย ถ้าเกิดแก้วของเราเนี่ยเป็นแก้วขนาดสัก 6 ออนซ์นะครับ ก็ใช้น้ำแข็งประมาณสัก 120 กรัมถึง 150 กรัม ส่วนถ้าเกิดเป็นแก้วไซส์ใหญ่ขึ้นมา เช่นแก้ว 8 ออนซ์ครับหรือ 10 ออนซ์เนี่ยเราอาจจะใส่น้ำแข็งเพิ่มปริมาณขึ้นมาเล็กน้อยเพื่อให้มันเต็มแก้วมากขึ้นเนาะ อันนี้ผมใช้น้ำแข็งอยู่ที่ประมาณ 130 กรัมนะครับ ใส่น้ำแข็งแล้วก็เอาไป steam ให้ร้อนครับมาเลย ก็ steam นมไปเลยนะครับ เทคนิคมันเรา steam ตัว นมเลยนะครับ ให้หมุนนะครับ ไปทางเดียวกันแบบนี้นะครับ อุณหภูมิในการเสิร์ฟครับ ก็มีความใกล้เคียงกับตัวกาแฟร้อนปกติเลยนะครับ นี่เลยตอนนี้ก็น้ำแข็งละลายหมดแล้วนะครับ กลับมาสู่ช่วง turning point ทำความร้อนเนาะ นี่ครับ อุณหภูมิก็ได้แล้วเนาะแบบนี้เลยครับ มา หลังจากที่เรา steam เสร็จแล้วเนาะก็พร้อมจัดเสิร์ฟครับ โอ้โห คือต้องบอกว่า มีความเป็นโฟมอ่ะเหมือนไนโตรจริง ๆ เลยนะทุกคนนี่ฮะ อันนี้เป็นแก้วไซส์ที่ผมใช้เนี่ยประมาณอยู่ที่สัก 10 ออนซ์นะครับ ตัวน้ำแข็งเนี่ยที่เราใช้เนี่ยก็ประมาณ 135 กรัมนะครับ แล้วก็ช็อตกาแฟตามที่แจ้งเลย รสชาติเราจะมาลองดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ ฟองไนโตรเลยครับทุกคน ฟองแบบนุ่มมากๆเลยนะ นุ่มแบบอารมณ์แบบคล้ายๆ แบบฟองนมเลยอะประมาณนั้นเลยนะ อร่อย กาแฟมีความแปลกไปนะครับ ไม่เหมือนกับตัวอเมริกาโน่ที่เราทำกันเท่าไหร่เนาะ มันจะมีความบางแหละแน่นอนเพราะว่ามันใช้ปริมาณช็อตเนี่ยแล้วมันก็จะ dilute กับน้ำแข็ง แต่ว่าพอเราสกัดออกมาเป็น double shot แล้วเนี่ยกลับกลายเป็นว่ามันลงตัวในการทำสูตรแก้วที่เป็นแก้วลักษณะแบบแก้วร้อนนะครับหรือการเสิร์ฟแบบเมนูร้อน ซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าแก้วนี้เราใช้เป็น single shot แล้วเราใช้อัตราทุกอย่างเหมือนเดิม เช่นน้ำแข็งเท่าเดิม หลายๆอย่างเท่าเดิมเนี่ยผมว่ามันจะจืดแล้วก็บางไป แต่จากการใช้ double shot เนี่ยถือว่าออกมาได้โอเคเลย ส่วนเทคนิคครับก็คือใช้น้ำแข็งเนี่ยเยอะๆเลยครับ เพราะว่าการที่เราใส่น้ำแข็งลงไปใน pitcher มันจะช่วย drop อุณหภูมิของกาแฟก่อน แต่ถ้าน้ำแข็งเราเนี่ยครับแบบใส่น้อยลงไปเนี่ย การที่ตัวกาแฟกับน้ำแข็งมันโดนกันเนี่ย มันก็จะละลายเร็ว ฉะนั้นอุณหภูมิมันเนี่ยจะไม่ถึงเท่าไหร่ครับ เวลาที่เราเอาไป steam นม มันจะมีระยะเวลาในการ steam เนี่ยหรือว่าการสร้างฟองเนี่ยที่น้อย ฉะนั้นยิ่งน้ำแข็งเยอะครับ แล้วก็มีความเย็นจัดเนี่ย มันจะช่วยให้เรามีเวลาในการเป่าโฟมครับ ให้มีความหนา นุ่มมากขึ้นเท่านั้นเองนะฮะและใครครับที่อยากลองทำเมนูแอโร่กาโน่ครับแนะนำเลยว่าเป็นเมนูที่เปิดประสบการณ์การกินกาแฟร้อนแบบใหม่เลยเพราะว่าไอฟองไนโตรแบบนี้มันช่วยกักกลิ่นครับของกาแฟเนี่ยแล้วก็มี flavor ความหอมที่มีมิติไม่เหมือนกาแฟแบบเก่าเลยนะครับสูตรนี้ก็ลองเอาไปทำกันดูนะส่วนใครทำแล้วได้ผลลัพธ์ยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับและพบกันใหม่ใน EP หน้ารับรองเลยว่าจะมีเมนูใหม่ๆสนุกๆมาแจกแน่นอนครับ